สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการปรับแต่งเครื่องเบื้องต้นนะครับ สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ เช่นพวก Startup Service อะไรต่างๆ บางทีตอนเปิดเครื่องมันอาจจะช้าเพราะว่าพวกนี้ก็ได้นะครับ มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกกดปุ่ม Windows แล้วก็กดตัว R จะขึ้น Run นะครับ อันนี้คือคีย์ลัดนะครับ ปกติก็ Start แล้วก็ search ตรงนี้ว่า Run โอเคครับ พิมพ์ msconfig ครับ ไปที่แท็บ Startup นี่คือโปรแกรมนะครับ Startup ตอนเปิดเครื่อง หรือตอนบูตเข้า Windows นั่นเอง Windows จะรันโปรแกรมพวกพวกนี้ขึ้นมาก่อน รันรันขึ้นมา บางทีถ้าเราไม่ต้องการเงี้ย เช่นที่ผมปิดไปเนี่ย เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว มันก็เอาออกได้ครับผม ต่อมาเรื่อง Service Service เนี่ย ต้องกดซ่อน Service ของ Microsoft ทั้งหมดนะครับ อันเนี้ย เพื่อความปลอดภัย บางทีไปปิดมั่วก็อาจจะมีปัญหาที่หลัง ทีนี้ก็เหลือแค่ Service ที่เราสามารถไปปรับแต่งมันได้ อันไหนไม่ต้องการก็ติ๊กออกได้เลยครับ พวกนี้ไม่มีปัญหา ถ้าติ๊กตรงนี้แล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็มาเป็นคลิปเลยนะครับ เพราะว่าไปได้เน็ตมาสิบเมกพอดี อันนี้ก็พวก tool ต่างๆนะครับใน Windows กดใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไว้อ่านเฉยๆ เช่นพวก Register Editor เงี้ย กด Run ขึ้นมา อ่า หรือ Run DOS ขึ้นมา ซี เอ็ม ดี Task Manager โอเคครับผม สำหรับบทความนี้น่าจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับผม